ร่วมสดยามเช้าโดย บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัดมหาชน บริษัท ไอ อาร์ พี ซี จำกัดมหาชน น้ำดื่มสยาม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับรายการสดยามเช้านะครับตลาดหุ้นไทยเปิดทำการซื้อขายในวันทำงานวันสุดท้ายของสัปดาห์และก็เป็นวันสุดท้ายของเดือนด้วยนะครับ สามสิบเอ็ด มกราคมแต่ว่าเป็นวันปีใหม่ของจีน วันนี้เปิดตลาดมาก็คงจะได้รับแรงบวกนะครับจากตลาดหุ้นสหรัฐรวมทั้งตลาดหุ้นญี่ปุ่น ซึ่งเปิดทำการซื้อขายไปก่อนหน้าตลาดหุ้นไทยนะครับอาจจะเรียกว่าเป็นตลาดเดียว ที่เปิดทำการซื้อขายก่อนหน้าไทยนะครับ จากการที่หุ้นเริ่มมีการ rebound นะครับทำให้เช้าวันนี้ตลาดหุ้นไทยก็เปิดมาบวกไป สามจุดเจ็ดหก จุดนะครับแต่แล้วก็ตามครับปัจจัย เดิมๆในเรื่องการเมืองนั้นเนี่ยก็คงจะยังจะต้องติดตามกันรวมทั้งมูลค่าการซื้อขายที่เริ่มบางเฉียบเลยนั้นนะครับก็คงจะต้องมาดูกันโดยเฉพาะช่วงบ่ายๆนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับสำหรับหุ้นไทย ซึ่งเมื่อวานนี้ก็หลุด หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบ เหรียญลงมานะครับ มาดูที่เมื่อวานนี้กันนะครับตลาดหุ้นไทยก็เคลื่อนไหวในแดนลบตลอดทั้งวันนะครับด้วยปัจจัยที่กดดัน ทั้งปัจจัยภายในแล้วก็เรื่องการที่สหรัฐอเมริกา โดยธนาคารกลางสหรัฐนะครับคณะกรรมการ เอฟ โอ เอ็ม ซี ก็ได้อนุมัติที่จะลด เงินกระตุ้นเศรษฐกิจลงอีก หนึ่งหมื่น ล้านเหรียญนะครับก็มีผลต่อบรรดาประเทศเศรษฐกิจเกิดใหม่รวมทั้งประเทศไทยด้วยนะครับเมื่อวานนี้หุ้นของหลายๆประเทศก็ปรับลดลงกัน ในส่วนที่ลงไปต่ำสุดเมื่อวานนี้นะครับ เซ็ต Index นี่ลงไปถึงลบ สิบสามจุดสามเจ็ด จุดนะครับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบแปดจุดศูนย์ห้า จุดนะครับ โดยปิดตลาดนี่ก็กระเตื้องขึ้นมาเล็กน้อยนะครับมาปิดที่ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสี่จุดศูนย์เจ็ด จุดนะครับปรับตัวลดลงไป เจ็ดจุดสามห้า จุดหรือว่า ศูนย์จุดห้าแปดเปอร์เซ็นต์ มูลค่าการซื้อขายนี่เรียกว่าเบาบางจริงๆเลยนะครับ สองหมื่นหนึ่งพันแปดสิบห้าจุดเก้าห้า ล้านบาทนะครับแล้วก็ถ้ามาดูจำแนกการซื้อขายเมื่อวานนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่นักลงทุนต่างชาตินี่ก็ขายค่อนข้างหนักทีเดียวนะครับ ทั้งๆที่มูลค่าการซื้อขายค่อนข้างเบาบางเพราะว่าเมื่อวานนี้ก็ขายสุทธิไปถึง สามพันสามร้อยหกสิบสองจุดเจ็ดเก้า ล้านบาทนะครับ ในขณะที่ทั้งรายย่อยสถาบันแล้วก็บัญชีหลักทรัพย์ก็ซื้อสุทธินะครับสูงสุดนี่ก็เป็นรายย่อยครับซื้อสุทธิไป สองพันเจ็ดร้อยสิบจุดเจ็ดเก้า ล้านบาทนะครับสถาบันซื้อสุทธิ หกร้อยสี่สิบจุดเจ็ดห้า ล้านบาทแล้วก็บัญชีหลักทรัพย์นะครับ Prop Trade ซื้อสุทธิไป สิบเอ็ดจุดสองหก ล้านบาทห้าอันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดเมื่อวานนี้นะครับก็ประกอบไปด้วยอันดับหนึ่งกสิกรไทยนะครับแบงก์กสิกรไทยแบงก์กรุงเทพอันดับสองนะครับ Advance อันดับสามนะครับ พี ที ที จี ซี อันดับสี่แล้วก็ เอ โอ ที อันดับห้านะครับก็อันดับหนึ่งกับอันดับห้านี่ก็บวกได้หนึ่งบาทนะครับ มาดูที่ตลาดหุ้นยุโรปแล้วก็ตลาดหุ้นสหรัฐกันนะครับเมื่อวานนี้ก็ส่วนใหญ่แล้วก็จะไปสนใจกันที่ตลาดหุ้นสหรัฐนะครับเพราะว่าจะมีการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจที่สำคัญออกมาหลายตัวเลขทีเดียวโดยเฉพาะ จี ดี พี ไตรมาสสี่นะครับ แต่ว่าของยุโรปเองก็ดูเหมือนว่าบรรยากาศก็ดูจะเคลื่อนไหวในกรอบแคบๆนะครับความกังวลเกี่ยวกับเรื่องของจีนนะครับเพราะว่าตัวเลขดัชนี พี เอ็ม ไอ ที่เป็นตัวเลขสุดท้ายของ เอช เอส บี ซี ที่ออกมาก็ยังสะท้อนว่าเศรษฐกิจจีนชะลอตัวแล้วก็ คิว อี ของสหรัฐก็ลดเงินลงด้วยนะครับก็ยังทำให้บรรยากาศดูซึมๆแต่ว่าตัวเลขเศรษฐกิจที่ดีโดยเฉพาะภาคแรงงานของเยอรมนีนั้นเนี่ยที่ปรับตัว ลดลงนะครับการว่างงานเนี่ย สองหมื่นแปดพัน ตำแหน่งงานมาอยู่ที่ สองจุดเก้าสาม ล้านนั้นเนี่ยก็ทำให้ ก็สามารถจะเคลื่อนไหวอยู่ในแดนบวกแล้วก็ปิดบวกได้นะครับบวกโดย ดัค นี่ก็บวกไป สามสิบหกจุดเจ็ดห้า จุดนะครับ ศูนย์จุดสามเก้าเปอร์เซ็นต์ ซี เอ ซี สี่สิบ บวก ยี่สิบสามจุดศูนย์สี่ จุดนะครับ ศูนย์จุดห้าห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าดัชนี Financial Times ร้อยตลาดลอนดอนปรับตัวลดลงนะครับ ห้าจุดแปดสาม จุดนะครับก็ค่อนข้างบางๆนะครับ ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ ส่วนตลาดหุ้นสหรัฐครับเมื่อคืนนี้ก็มีการเปิดเผยตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสสี่ ปีที่แล้วนะครับก็ปรากฏว่าขยายตัวตามคาดนะครับ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ ก็ยังเห็นได้ชัดนะครับว่า ภาพรวมของปีที่แล้วทั้งปีนั้น จี ดี พี สหรัฐก็ขยายตัว หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งถ้าดูในไตรมาสสี่นั้นเนี่ยไส้ในของการที่ จี ดี พี ยังขยายตัวได้นะครับก็มาจากการ ปรับตัวสูงขึ้นของภาคส่งออกนะครับ ซึ่งก็ไตรมาสสี่ขยายตัวได้ถึง สิบเอ็ดจุดสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ขณะเดียวกันนะครับ consumer spending หรือว่าการใช้จ่ายของผู้บริโภคนั้นเนี่ยก็ขยายตัวด้วยเช่นกันนะครับโดย consumer spending นั้นเนี่ย ก็ขยายตัวถึง สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีที่ทำให้นักลงทุนเองก็เข้าซื้อกันหุ้นกันอย่างคึกคักนะครับกลับมา rebound ได้นะครับดาวโจนส์นี่บวกไป หนึ่งร้อยเก้าจุดแปดสอง จุดนะครับเมื่อคืนนี้ตามเวลาบ้านเรานะครับ ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วน NASDAQ ก็บวกไป เจ็ดสิบเอ็ดจุดหกเก้า จุดครับ หนึ่งจุดเจ็ดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ สูงที่สุดเลยนะครับก็คงจะเป็นผลประกอบการของ Facebook ที่ไตรมาสสี่นั้นโตขึ้นถึง หกสิบกว่าเปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับแล้วก็ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ก็บวกไป สิบเก้าจุดเก้าเก้า จุดครับ หนึ่งจุดหนึ่งสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนตลาดหุ้นเอเชียเช้าวันนี้ส่วนใหญ่ปิดทำการนะครับไม่ว่าจะเป็นจีนฮ่องกงแล้วก็สิงคโปร์นะครับรวมทั้งของฟิลิปปินส์แล้วก็อินโดนีเซียด้วยนะครับทำให้ตลาดที่เปิดซื้อขายในขณะนี้ก็มีของญี่ปุ่นนะครับแต่ดัชนีนิเคอิเปิดมาตอนเช้านี่ก็ นอกจากจะรับดัชนีที่ปรับตัว สูงขึ้นเพิ่มขึ้นนะฮะแล้วปิดบวกได้ของ ตลาดหุ้นสหรัฐแล้วนะครับก็ยังมีข่าวดีของทางญี่ปุ่นเองด้วยนะครับเพราะว่ามีการรายงานตัวเลขเงินเฟ้อล่าสุดนี้เดือนธันวาคมนะครับปรากฏว่า เดือนธันวาคมปีนี้ปีที่แล้วเมื่อเทียบกับเดือนธันวาคมก่อนหน้านู้นนะครับปีห้าห้านะครับปรากฏว่าปรับตัวสูงขึ้น หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับก็หมายถึงว่าการบริโภคนี่ก็เริ่มดีขึ้นนะครับก็ทำให้มีแรงซื้อเข้ามาล่าสุดนี้บวกอยู่ สิบสามจุดสองหก จุดนะครับ ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นช่วงประมาณสัก เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะครับส่วนค่าเงินเช้าวันนี้ครับเนื่องจากตัวเลขเศรษฐกิจที่ดีนะครับทำให้ดอลลาร์สหรัฐก็แข็งค่าขึ้นมา ทันทีเลยนะครับแล้วก็ทำให้เงินสกุลต่างๆนี่ก็กลับไปอ่อนค่ากันหมดนะครับบาทเปิดตลาดมาเช้าวันนี้อ่อนค่ามาที่ สามสิบสามจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สามสิบสามจุดศูนย์สอง บาทต่อดอลลาร์สหรัฐนะครับเยนก็กลับมาอ่อนค่าลง แต่ว่าก็ไม่มากนะครับล่าสุดนี้ศูนย์ หนึ่งร้อยสองจุดเจ็ดห้าครับจากที่ปิดตลาดเมื่อวานนี้ หนึ่งร้อยสองจุดสองเก้า ถึง สามสิบเอ็ด นะครับเช่นเดียวกับยูโรครับก็กลับมามีทิศทางที่อ่อนค่าลงจากดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นส่วนราคาน้ำมันครับก็ปรับตัวบวกขึ้นตามตัวเลขเศรษฐกิจที่ดีของสหรัฐนะครับ ดับเบิลยู ที ไอ บวกไปเมื่อคืนนี้ แปดสิบเจ็ด เซนต์นะครับเบรนท์บวก สิบ เซนต์ส่วนดูไบเมื่อวานนี้บวกขึ้นไปเพียง หนึ่ง เซนต์นะครับเราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาติดตามทองคำครับ
พี ที ที Global Chemical แกนนำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์ของกลุ่มปตท ผู้ผลิตผลิตภัณฑ์โอเลฟินและอโรเมติกชั้นนำในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เรายังคงมุ่งมั่นสร้างสรรค์คุณภาพชีวิตด้วยนวัตกรรมความหลากหลายของเคมีภัณฑ์เพื่อประโยชน์ในการดำเนินชีวิตตั้งแต่เช้าจรดเย็น พี ที ที Global Chemical หนึ่งในผู้นำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต
ครับตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐโดยเฉพาะ จี ดี พี ที่ออกมาเป็นไปตามที่คาดการณ์นะครับก็ทำให้ดอลลาร์สหรัฐแข็งค่านะครับดอลลาร์ index นี่จาก แปดสิบ กว่าๆขึ้นมาเป็น แปดสิบเอ็ด นะครับขยับขึ้นมาทันที ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นั้นก็ทำให้มีผลต่อการเทขายทองคำนะครับเมื่อคืนนี้ทองค่อนข้างจะลงมาค่อนข้างแรงนะครับปรับตัวลดลง สิบเก้าจุดเจ็ดศูนย์ เหรียญก็ทำให้ปิดที่ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสอง เหรียญห้าสิบเซนต์นะครับหลุด หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เหรียญ เช้าวันนี้ก็พยายามจะทดสอบแนวรับ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบ เหรียญนะครับว่าจะรับอยู่หรือไม่ก็ยังพอจะรับอยู่นะครับ สมาคมค้าทองคำเช้าวันนี้ประกาศราคาทองคำบ้านเราครั้งแรกนะครับปรับตัวลดลงไป หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อบาททองคำนะครับโดยอ้างอิงราคา Gold Spot ในขณะนี้ หนึ่งพันสองร้อยสี่สิบสี่ เหรียญอัตราแลกเปลี่ยนก็ สามสิบสาม บาท สาม สตางค์นะครับ ส่วน เซ็ต Index ล่าสุดนี้บวกอยู่ หกจุดหกห้า จุดนะครับก็ขอให้โชคดีอย่างนี้ตลอดทั้งวันนะครับเอาละครับวันนี้หมดเวลาครับต้องลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ